สวัสดีครับ onesixths forty-eight วันนี้นะครับ จะมารีวิวฟิกเกอร์ทหารสาวนะครับ SEAL HALO NAVY SPEIAL FORCE นะครับ Halo เนี่ยไม่ใช่เกม Halo นะฮะ แต่เป็นการกระโดดร่มจากที่สูงนะครับ Halo ก็คือ High Altitude Low Open นะฮะ พูดง่ายๆคือกระโดดลงมาจากเครื่องบินที่บินอยู่สูงมาก แล้วกระตุกร่มในความสูงที่ต่ำมากนะฮะ มาดูฟิกเกอร์ข้างในกันดีกว่านะครับ MINI TIMES TOY เนี่ยจะเป็นค่ายที่ราคาถูกนิดนึงครับ สามสี่พันนะครับ ไม่เกินนี้ มันคุณภาพเนี่ยดูจากกล่องจากอะไรจะเห็นว่ามันกากๆนิดนึงนะฮะ อืมสำหรับหัวเนี่ยก็ถือว่ากลางๆครับ การลงสี หน้านี่มันมาจากใครมาใช่เอมมาวัตสันไหม ไม่รู้กันนะ แต่ที่เนี่ยคือทุกคนเห็นนะฮะ คอแม่งคนละสีกับหัวโคตรน่าเกลียดเลย ดู body แม่งห่วยมาก ผอมบักโกรกเสื้อหลวมนะแถมมันหลวมด้วยเนี่ย ถ้าจับดูเนี่ย ถ้าถือปืนน่าจะน่าจะหล่นนะแขนโอ้ดูดูสี body กับสีสีผิว โอ้ย อย่างว่านะฟิกเกอร์ตัวละสามพันกว่าบาท การตัดเย็บอะไรก็จะสู้พวก Damn Toys Easy and Simple ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าดูไกลๆมันก็มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแต่ถ้าจะมาเพ่งดูจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าการตัดเย็บการอย่างเนี่ยสนับศอกเนี่ยติดกาวก็ไม่ทุกก็เพเยอะเพเยอะนะฮะ body แย่มากอะ ดูดูดีแบบสีแบบคนละคนละคนละสีกับหน้าอะไรยังดีที่มันใส่ชุดคลุมทั้งตัวนะกางเกงในก็ไม่ใส่ ตีนตุ๊กแกก็ไม่ค่อยติด รองเท้าก็เป็นเป็นยางแข็งๆนะฮะ ยาง พี วี ซี เพ้นท์มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตามราคาดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า นี่เป็นถุงเขาใส่ถุงถุงซิปล็อกหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่มีช่องไม่มีอะไรทั้งนั้น เป็นหมวกแฟสนะครับ ซึ่งไม่ให้โฟมบุข้างในมาด้วยนะ อันนี้แว่นนะครับ แว่นกันลม night vision สีตานะฮะ ก็ detail พอใช้ได้ครับ โหแต่ตรงนี้แม่งติด ตรง สีฟ้าที่แม่งทำมาเบี้ยวด้วยดูดิ ทุเรศจริง หงุดหงิดมากฮะชั่วโมงนี้ไม่เป็นไรท่องไว้มัน สามพัน กว่าบาท ส่วนหมวกก็นอกจากที่ไม่ให้ นวมบุข้างในมานะครับของที่เหลือก็ดูโอเคฮะ อันนี้ให้เมาส์ที่เราติด night vision มา อันนี้น่าจะเป็นสายวิทยุนะฮะ โอเคต่อไป อันนี้จะเป็น พวกกระเป๋าต่างๆครับ ซิปก็รูดได้นะฮะ ไม่ให้ฟองน้ำบุข้างในนะมาแบบบี้ๆแบนๆเลย นะฮะ กระเป๋าที่ติดข้างหลังนะครับอันนี้ มันจะยาวหน่อย เข็มขัดหนัง ที่ดูทรงแล้ว ไม่เห็นเหมือนเข็มขัดทหารเท่าไหร่นะฮะแถมดูแล้วเก่าๆไปน่าจะลอก นี่กระเป๋าวิทยุครับ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าไว้ใส่ถังออกซิเจนตอนกระโดดร่มนะฮะเพราะมันกระโดดจากที่สูงมากอากาศมันจะบางมาก อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใส่แมกกาซีน ปืนไรเฟิลนะครับ ถุงต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น plate carrier นะครับ ก็ อันนี้อันนี้ดูโอเคนะ การแกะก็เหมือนของจริงนะฮะเนี่ย เอออันนี้ดูไม่แย่ใช้ได้อยู่สวยดีนะครับ หายากนะครับผม plate carrier หนึ่งต่อหกที่เป็นสำหรับไซส์ผู้หญิงใส่นะครับ มันต้องมาจากฟิกเกอร์ผู้หญิงจริงๆ อันนี้เป็นที่ใส่แผ่นเหล็กนะครับถ้าเป็นของจริง เป็นแผ่นเกราะ ถุงต่อไป เป็นถังออกซิเจนนะครับพร้อมกับสายนะครับ แบบสติกเกอร์ยังแปะมาไม่เรียบเลยดิเพเยอะเพเยอะทุเรศจริงๆ นี่หน้ากากออกซิเจนนะครับก็มี paint สีมานิดหน่อยนะฮะ อันนี้อันนี้เท่ดีครับ เหมือนหน้ากากพวกนักบินเลย อันนี้เป็นชุด headset นะครับ หูฟัง วิทยุ นี่ก็เป็นตัววิทยุห้องเสาอากาศนะครับ ก็ paint มาพอใช้ได้ครับ มีหน้าจงหน้าจอมี detail อันนี้เป็นไมค์นะฮะ ติดกับหมวก ไม่ใช่ติดกับตัวตัว headset ส่วนถุงนี้ จะเป็นปืนพกนะครับผม เป็นพลาสติกแล้วก็ห่อผ้าลายพรางอีกทีนะฮะ อันนี้ทำสวยดีฮะ ปืนนี้น่าจะเป็น ซิก พี สองสองศูนย์ นะครับ สีดำ สามารถดูนะ คือ detail มันก็ใช้ได้นะ แต่ลงสีไม่ค่อย ดูไม่ค่อยเหล็กเท่าไหร่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนปืนจริงเท่าไหร่ ปืนจริงไม่ใช่เหล็กหรอก <laughs> แต่มันก็ดูไม่เหมือนอยู่ดี ดึงสไลด์ได้นะครับเนี่ย ดึงแม็กได้ เอาเวนดึงสไลด์แล้วดึงกลับไม่ได้ เดี๋ยวค่อยแก้ ต่อไปดีกว่า ไปแบบเร็วๆฮะ อันนี้น่าจะเป็นที่วัดความสูงนะฮะ เนี่ยฮะ altitude อะไรสักอย่าง เหมือนกับว่า เอาไว้ดู เอาไว้กะเวลาว่าจะโดดร่ม จะกระตุกร่มตอนไหน อันนี้เป็นพวกสายรัดมือเวลาจับตัวประกันนะฮะ คล้ายๆกุญแจมือ นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นพวกระเบิดแฟลช สายตาผมไม่ดีฮะ ใช่ระเบิดแฟลชไหมไม่รู้ ระเบิดหรือระเบิดควันนี่แหละ ก็อารมณ์นั้น ให้มันสองอันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ติดหมวกนะครับ ทั้งหลายแหล่ แล้วก็แมกกาซีนสำหรับให้มาสี่อันนะฮะ ห้าจุดห้าหก นะครับ แล้วก็แม็กปืนพกให้มาสองอันนะฮะ นี่ก็ธงชาติอเมริกันนะครับ เอาไว้ติดหมวกนะ นี่ก็เป็นตัวส่งสัญญาณที่ติดบนหมวกนะครับ มีดพก แล้วก็แท่งไฟนะครับ ให้มาสี่แท่งนะฮะโอเค ถุงต่อไป อันนี้ดีกว่า มาดูปืนกันดีกว่า เป็นสายของปืนนะครับ ตัวปืนที่ให้มานี่จะเป็น เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ ก็มีการพิมพ์ลายมีอะไร detail มาโอเคอยู่ฮะเพียงแต่ว่า พลาสติก ในดึงได้นะครับผ่านท้าย พลาสติกมันยังหล่อไม่ค่อยดีมันมีครีบเอามีอาเวน หลุดเฉย เดี๋ยวค่อยไปติดกาวฮะโอเคปลอกกระสุนเปิดได้ ก็พอดูได้ถ้าดูไกลๆนะครับถ้าดูใกล้ๆจะเห็นนะฮะว่ามันมีครีบมันมีหล่อพลาสติกมาเกินอะไรเงี้ยฮะ ไม่เนียบเท่าไหร่นี่ก็ ดอท ยูเทค นะครับ เลเซอร์อินฟราเรด พร้อมสวิตช์ คลิปมือหน้า ไฟฉาย ศูนย์เหล็ก น่าจะเป็นศูนย์หลัง คือมึงให้ศูนย์หลังแต่ไม่ให้ศูนย์หน้ามาเพื่ออะไรวะ ไม่จะเล็งยังไง โอเคถุงสุดท้ายครับ เป็นกระเป๋า ร่มชูชีพนะ ก็โอเคอยู่ฮะมี ไม่รู้เขียวกับแดงต่างยังไงร่มสำรองร่มจริงปะอันนี้ไม่แน่ใจ ตัวกระเป๋าเปิดไม่ได้นะครับ ทำฟิกมาเลยนะครับไม่มีร่มอยู่ข้างในนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ยไว้กระตุกร่มหรือว่ามันเป็นได้ที่มันหลุดออกมาวะงงกันหมดแล้ว ประมาณนี้ครับผมร่มชูชีพ โอเคก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับข้าวของ อ่ะ ลืมไปอันนี้มีเป็นปลอกมีดนะฮะ ก็โดยรวมก็ ก็ถือว่าคุณภาพตามราคาครับถูกกว่าเขา เยอะก็คุณภาพก็ต้องลดลงไปนะฮะ แต่ยังไงเดี๋ยวลองมาประกอบร่างดูดีนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะฮะ สักครู่นะครับ
A few moments later.
โอเคทุกคนครับ สืบเนื่องจาก body แม่งทุเรศจัดนะครับเนี่ย หลวมและ ผอมนะครับ ผมเกิดตอนที่ผมประกอบอยู่ผมเกิดอาการรับไม่ได้ครับเพราะผมถือจับถือปืนแล้วปืนมันหล่นนะมันถือปืนไม่อยู่นะฮะ ผมเลยตัดสินใจนะครับที่จะเปลี่ยน body นะครับเป็นใช้ของ ที บี League นะครับ จำรุ่นไม่ได้ครับรุ่นที่กำกลามครับผมผมมีเหลือตัวหนึ่งไม่ได้ใช้ครับเพราะมันเป็นตัวที่สีตกนะฮะสังเกตว่า ตรงแขนมันจะดำๆเพราะสีจากแขนเสื้อมันตกใส่นะฮะ นี่ทหารมันต้องหุ่นอย่างนี้กำกาม คือนอกจาก body มันผอมของแข็งแล้วก็หลวมแล้วเนี่ยมันยังสีมันยังต่างกับตัว กับหัวเยอะเกินไปนะครับผมก็เลย ดูแล้วหงุดหงิดนะฮะเลยเอาตัวนี้มาดีกว่านะครับ สีอาจจะไม่ได้เหมือนหัวเป๊ะๆครับแต่ก็ยังไม่ต่างน่าเกลียดเท่าไอ้ body ที่มันให้มาในกล่องนะฮะ เดี๋ยวลุ้นดูนะครับว่าใส่ได้ไหมฮะตูดมันใหญ่กว่านั่นนิดนึง โอเคน่าจะพอได้ครับ มันต้องมีซิกแพคอย่างนี้กล้ามอย่างนี้ถึงแม้ว่าตอนใส่เสื้อจะไม่เห็นก็ตามแต่ก็ เป็นความสบายใจของเจ้าของนะครับ ใส่รองเท้าให้เรียบร้อย ยังไงก็ใส่เสื้อแขนยาวเลยครับผมสีที่ตกมาจนแขนดำนี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่มันจะใส่ยากนิดหนึ่งครับเพราะว่า body ที่เป็นยางซิลิโคน มันจะมีความเหนียวนะครับมันจะดึงเสื้อไม่ค่อยลงนะ แต่คิดว่าน่าใส่ได้เพราะว่า ไอ้ body เก่ามันก็เสื้อหลวมพอสมควรนะครับ ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร นี่ฮะพอตรงแขนที่มันค่อนข้างเล็กเนี่ยมันจะ มีความหนืดนะทำให้ใส่ยาก ก็ใคร ใครขี้เกียจดูก็กดข้ามๆไปสักสองสามนาทีสักนาทีหนึ่งก็ได้นะ โอเคเรียบร้อย ผมสวมทับเสื้อกล้ามไปเลยนะจะได้ดูแบบว่าหัวนมไม่แหลมมากเพราะว่า body มันเสียทำหัวนมมาด้วย อุบาทนิดหนึ่ง อ่าโอเค ค่อยดูเต็มหน่อยนะฮะ นี่ครับดูไม่หลวมเหมือนตอนแรกนะครับเนี่ย โอเคได้เวลาประกอบร่าง โอเค อันนี้ผมเลือกประกอบแบบโหมดปกตินะครับผมก็คือ ไม่ได้มีร่มชูชีพนะฮะก็ หลังจากที่มารวมร่างแล้วดูก็ ก็ถือว่าโอเคครับไม่น่าเกลียดดูไกลๆก็เท่ดีนะอย่าไปเพ่งรายละเอียดมากนะฮะ ใช้ได้ครับ การตัดเย็บเนี่ยสังเกตว่าเสื้อผ้ามันก็จะมีพวกขุยพวกตะเข็บอะไร เกินบ้าง เนี่ยฮะตรงตรงแขนไหมเห็นด้ายให้หลุดออกมาไหมฮะ นั่นแหละครับ คุณภาพของฟิกเกอร์ราคา สามพัน กว่าบาทนะฮะก็ ใครงบน้อยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะแค่สู้ของแพงไม่ได้แค่นั้นเอง ส่วนอันนี้เป็นโหมดนักการโดดร่มนะผม ผมก็เปลี่ยนเอาหน้ากากเอาหน้ากาก night vision ลงมานะฮะแล้วก็ใส่หน้ากากออกซิเจน แล้วก็จับโลจับกระเป๋าเตรียมโดดนะฮะ ถังออกซิเจนที่ห้อยอยู่ ผมกะว่าผมจะตั้งโชว์ที่ที่ ท่านี้นะฮะเพราะว่า ตัวอื่นในตู้ยังไม่มีใครมีร่มเอาไว้โดดเลยนะครับผม ก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ครับ